สวัสดีครับวันนี้เชฟแชมป์มากับรายการเชฟชอบ วันนี้เชฟชอบเลือกร้านนี้ครับ ร้านตัวน้ำต้องบอกก่อนร้านนี้เนี่ยเชฟแชมป์มี story กับร้านนี้มาประมาณน่าจะมี สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้ว เริ่มแรกมันยังไม่ได้เป็นร้านนะ มันเป็นเหมือนรถเข็นที่สนามหลวง แล้วตอนนั้นน่ะพี่แชมป์อ่ะกับน้องสาวอ่ะก็คือเดินชอบเดินหาของตรงตรงสนามหลวงตอนกลางคืนนะเดินซื้อของกันแล้วก็แบบอ่ะกินร้านป้าแก้ว กินกันสักครั้งสองครั้งมั้งเมื่อสมัยก่อนแล้วตอนนั้นพี่ก็บินไปเมืองนอกใช่ไหมแล้วกลับมาอีกทีตอนนั้นเป็นคลองหลอดแล้วป้าแก้วก็เริ่มตั้งเริ่มตั้งร้านเป็นคลองหลอด แล้วพอคลองหลอดไล่ที่ป้าแก้วก็มาอยู่ตรงนี้ตรงปิ่นเกล้าตรงแถวเชิงสะพานปิ่นเกล้าฝั่งฝั่งธนนะอ่าขอแนะนำอาหารก่อน บอกเลยว่า ตั้งแต่ตอนเมื่อสัก สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่แล้วตอนนั้นก็คือกินเบอร์เกอร์ แล้วก็ทุกครั้งที่มาที่นี่ก็ต้องมีเบอร์เกอร์กับมันบด มันบดที่เนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะ จะใส่ตัวแฮมที่เป็นเป็น diced ham แล้วก็มันบดเนี่ยก็คือมันบี้เฉยๆ ไม่ได้แบบปั่นให้เนื้อเนียนแล้วก็ราดน้ำเกรวี่ คือทุกครั้งอ่ะต้องมีสองจานเนี้ยเวลาที่พี่มาต้องมีสองจานเนี้ยแล้วอย่างอื่นก็แล้วแต่อารมณ์ตั้งแต่ตอนที่ป้าแก้วเริ่มขายที่สนามหลวงใช่ไหมนอกจากเบอร์เกอร์แซนด์วิชแล้วก็จะเริ่มมีนี่เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่า อาจจะไม่ได้สั่งทุกครั้งแต่มันคือเมนูที่แบบว่ามาไงก็สั่งบ่อยอ่ะถ้ามากันหลายๆคนจะต้องต้องมีจานนี้ด้วย หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีเป็นเมนูสเต็กที่นี่สเต็กหลักสิบนะยังไม่หลักร้อย โดยเริ่มที่สเต็กหมูกับสเต็กไก่สองจานนี้นะมีทั้งสลัดมีทั้งขนมปัง เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็มีขึ้นมาเรื่อยสเต็กปลา อันนี้ร้อยต้นๆ บอกเลยว่าทุกเมนูอร่อยทุกเมนูที่ที่เลือกมาตรงเนี้ยก็คือเลือกมากินเรื่อยๆ แล้วก็ อ่าป้าเขาก็แบบว่าเอ้ยอันนี้สิอันนี้สิอ่าแล้วก็จะมีซุปเห็ดเชฟไม่ค่อยสั่งนะ ตัวนี้ขายดีซุปเห็ดมีสเต็กเนื้อ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ ribeye เชื่อไหมตอนนี้ pork chop จานขนาดนี้ไซส์เนี้ยร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท พี่กินตั้งแต่สมัยตอนร้อยสิบห้าบาท คือกินมานานร้านนี้กินมานานการันตีได้เลยอร่อย นี่ช่วงนี้ตอนที่ถ่ายเนี่ยกาฟิลกำลังฉายลาซานญ่าดูน่ากินปะล่ะ เอาจริงไหมพี่ว่าน่ากินกว่าในหนังอีก คือถ้ากินคนเดียวเนี่ยไม่หมดไม่หมดนี่นะ กินคนเดียวไม่ไหวอ่ะ
ป้าว่า มีอะไรเพิ่มเติม
อ่า
อันนี้ตัวใหม่ ที่เริ่มเปิดตัวมาคือพิซซ่า
ใช่ ป้าเริ่มขายมาได้สักปีสองปีนี่เองใช่ไหม
พิซซ่าเพิ่งเปิดได้ต้นปีนี้เอง
เออใช่ จริงๆอ่ะคุยกับป้าแก้วมาเมื่อสักสี่ห้าปีว่าจะขายพิซซ่าแต่เนี้ยมันมีปัญหาคนทำแป้งกับเตาเออ
จริงๆแล้วอ่ะ
ใช่
ทั้งเตาทั้งแป้งเนี่ย
เออ
ทำเองได้หมด
ใช่
นะแต่เผอิญว่าเรามีปัญหานิดนึง
ใช่
เตาจะต้องถูกยุบไปแต่นี้เราก็เลยสร้างเตาของเราตัวใหม่
อืมใช่ อืม
แล้วก็เริ่มบอกลูกค้าว่าเราจะมีให้ในเดือนมกราเริ่มมาเป็นไงบางกรอบโอเค
อร่อยครับอืม
ป้านั่งคุยด้วย
อืม
อืม
<laughs>
ได้รสชาติไหม
อร่อย
อรรถรส
แล้วก็ จริงๆก็จะมีน้ำอย่างเงี้ยเชื่อไหมน้ำแก้วอลังการเงี้ยแก้วห้าสิบหกสิบบาทครับน้ำปั่นสี่สิบห้า
น้ำปั่นนี้สี่สิบห้าบาทเอง
ใช่น้ำปั่นเงี้ยผลไม้ปั่นแตงโมองุ่นเงี้ยอันเนี้ย
ค่ะ
ชอบเป็นการส่วนตัวชอบกินสี่สิบห้าบาทพวกที่เป็นแบบกาแฟแล้วหกสิบห้า ห้าสิบห้า ราคาไม่แพงอร่อยด้วยจริงๆอยากจะแนะนำทุกตัวนะแต่พูดตรงว่าด้วยเวลาของรายการแล้วก็กระเพาะเชฟอาจจะกินไม่ไหว
อ่าคาโบนาร่าป้าก็ใส่เบคอนกรอบให้ด้วยนะ
ใช
เมื่อก่อน่จะใส่แค่เบคอนแฮมแล้วก็เห็ด
ใช่ อ่า
ตอนนี้ใส่ให้คือมันมันจะมี choice ถ้าบางร้านจะมี choice เลยว่า
ใช่
เออคาโบนาร่าขอเป็นแค่เห็ด
แล้ว
คาโบนาร่าเป็นแค่เบคอน
คือทุกคนจะรู้ดีว่าคาโบนาร่าใช่มันจะต้องอย่างมันจะต้องไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่ามันคือไทยคาโบเราไม่ต้องไปซีเรียสแล้วคาโบป้าไม่ใช่ครีมเดียวนะใส่ไข่เข้าไปนะแกจะใส่ไข่แดงแล้วเข้าไปด้วยมันจะเข้มข้นแล้วก็นัวมากซึ่งในราคาแค่ร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆน่ะเออเชื่อไหมแต่ก่อนพี่กินตอนแปดสิบเก้า
จบรวมเม็ด จ้า อืม ใครบอก
ก่อนตอน
สมัยแรกเลยนะที่ขายที่สนามหลวงนะ
อ่า
ผัดบนเตาอะ
ใช่เป็นเราเทปัน
สตาร์ทด้วยหกสิบ
อืม
take away เดินใส่กล่องแล้วทานเดินรอบสนามหลวง
สิบหกสิบเจ็ดปีที่แล้วนะ
อ่าพอปิดสนามหลวงปุ๊บมาคาโบนาร่าที่ตรงคลองหลอดเปลี่ยน
ตอนนั้นแปดเก้า
ใช่ใช่มันก็แบบคือมันจะปรับไปเรื่อยๆค่ะปรับไปตามสถานภาพของของสินค้าวัตถุดิบมันถูกขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เจตนา
เออแปดเก้า เออ ห้าปีเปลี่ยนทีแต่เปลี่ยนทีแค่
<laughs>
สิบบาทยี่สิบบาท
ค่ะ
ร้านนี้เปิดมา โหนานแล้วอะแต่ว่าเดี๋ยว story ของป้าเนี่ยพี่แชมป์ด้วยความที่รู้จักกับป้ามานานกินกันมานานพี่อยากจะทำอีกหนึ่ง อี พี แยกเป็นเชฟชอบตัวน้ำจุดห้าเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูว่าในเรื่อง story ป้าเนี่ยทำร้านเนี่ยตรงสนามหลวงเป็นรถเข็นเล็กๆเนี่ยแล้วโตมาเป็นร้านอย่างนี้สองชั้นเป็นแอร์ด้วยแหละ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตาม part นั้นกันต่อนะแต่ตอนนี้ขอเชฟแชมป์กินก่อนไม่ไหวแล้วหิวแล้วครับ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า
อ่ะตามสบายเล่นเลยนะคะ <laughs>
ครับขอบคุณครับป้า อันนี้อันนี้พี่พูดตรงกันนี้ครับคือมายังไงกูก็สั่งอ่ะแล้วไม่แบ่งให้ใครเลย อืม อร่อย นี่อร่อยแบบไม่จิ้มซอสนะ เพราะตัวที่ อันนี้คือมันบด มันบดอ่ะ สั่งมาเพื่ออะไรรู้ไหม มันมีเกวี่ของมัน เชื่อกินอย่างนี้ประจำ นี่เห็นไหม มันจะมีเนื้อแฮมกับ มัน แล้วก็ อืม
ใส่สเต็กด้วยนะครับ กูเล็งสเต็ก
อืม อร่อย
อะไรหมูปะ
หมู
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ต้องกลางดีกว่า
มา ทุกคนลองกินอ่ะ บอกพี่หน่อยอะไรอร่อยไม่อร่อย จริงๆไม่มีหรอกคำว่าไม่อร่อยอ่ะ มีอย่างเดียวคืออะไรพวกมึงกินกันไม่ไหว <laughs> กันน้องรักของพี่ น้องรัก <laughs> อร่อยนะ เออ เป็นร้านที่ สนุกแล้วก็กล้าชวนคนอื่น ผมถึงเอามาลงเชฟชอบเทปนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าจะเดินทางตรงนี้มามาสะดวกสะดวกมายังไง เดี๋ยวไปดู detail อื่นกันได้เลยครับ ถ้าใครที่อยากจะมาร้านป้าแก้วเนี่ย พี่จำไม่ได้แน่ชัดว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขึ้นแมปไว้ให้นะร้านป้าแก้วมันจะอยู่แถวอ่าปิ่นเกล้าเชิงสะพานปิ่นเกล้าฝั่งฝั่งธนทีเนี้ยถ้าใครจะมาก็คือถ้ามาจากฝั่งเซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ไหมเลี้ยวเข้าไปทางพระรามแปดก่อนแล้วก็กลับรถใต้สะพานแล้วก็มาคือไงก็ได้เราต้องไปทางพระรามแปดแล้วกลับรถใต้สะพานแล้วถึงขึ้นมาได้ว่าตรงนั้นตรงเนี้ยข้อเสียคือมันมันไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีทางตัดมาที่ร้านได้มันอยู่ตรงหัวมุมพอดีแล้วก็ถ้าใครขับรถมาก็จอดหน้าร้านได้รถยนต์ก็จอดหน้าร้านได้มอเตอร์ไซค์ก็จอดหน้าร้านได้ มีห้องแอร์มีโซนแบบว่าโซนหน้าร้านแบบมีต้นไม้เยอะๆอันนั้นก็นั่งสบายอันนั้นเชียร์เลยถ้าใครอยากมาก็ตามนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับอาหารอร่อย บอกเลยอาหารอร่อยเชฟแชมป์กล้าการันตีว่ามายังไงก็อร่อยไม่ผิดหวังเพราะว่าเชฟแชมป์ไม่ได้ไปนะร้านแบบร้านเปิดใหม่อะไรเราไม่ได้ไปเราไปร้านที่เคยเราอ่ะเคยไปกินแล้วเราชอบแล้วเหมือนเราบอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยมึงอร่อยมากินนะนั่นคือรายการเชฟชอบครับ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ